ทั้งๆที่หากินด้วยกันนั่นแหละแต่ผลสุดท้ายสัตว์ต่อสัตว์ก็กินกันเองก็คือสัตว์ใหญ่ไปกินสัตว์เล็กสัตว์ที่ฉลาดไปทำลายสัตว์ที่โง่กว่าความเป็นไปในชีวิตของสัตว์นั้นเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างไรชีวิตที่เป็นอยู่ในวัฏสงสารเนี่ยจึงจะไม่มีการเบียดเบียนกันเป็นชีวิตที่บริสุทธิ์ทั้งเราก็ไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นและคนอื่นก็อย่าได้มาเบียดเบียนเราเราจะปฏิบัติกันอย่างไรเพราะถ้าหากว่ายังมีการเบียดเบียนกันอยู่อย่างนี้ผลสุดท้ายก็เป็นศัตรูต่อกัน โดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนและความเป็นศัตรูต่อกันโดยที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเช่นนี้บางทีก็ก่อความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่บุคคลอื่นไปด้วยดังที่เราจะเห็นอย่างคนแบกปืนไปกลางทุ่งถามว่าแบกปืนไปทำไมก็บอกว่าไปยิงนกยิงนกเอามาทำไมเอามาย่างกินส่วนนกที่ออกไปกลางทุ่งแกก็ออกไปหาอาหาร เพื่อไปเลี้ยงลูกต่างคนต่างก็ออกหากินนั่นแหละอาหารของนกก็คือปลา ปลามันก็ออกหากินเหมือนกันแต่ปลานั้นก็หาลูกน้ำหาสัตว์เล็กๆแมลงต่างๆกินเป็นอาหารต่างฝ่ายต่างออกหากินแต่ผลสุดท้ายกลับไปกินกันเองท่านจะเห็นได้ว่าสัตว์ทั้งหลายเนี่ยกินกันเองแล้วก็เป็นศัตรูทำลายซึ่งกันและกันทั้งๆที่ต่างฝ่ายต่างก็ออกหากินเมื่อเราไปยิงนกตายตัวหนึ่งลูกนกที่อยู่ที่รังก็ คอยแม่อดตายคอยเหยื่อจากแม่ผลสุดท้ายไม่ได้เหยื่อจากแม่เด็กเป็นการก่อทุกข์ก่อภัยก่อเวรขึ้นเนี่ยเวรเหล่านี้ก็ไม่มีทางระงับผลสุดท้ายมนุษย์ก็เป็นอยู่ด้วยการจองเวรจองกรรมซึ่งการอยู่อย่างจองเวรจองกรรมกันเนี่ยมันเป็นทุกข์และเราก็มองไม่เห็นว่าเราจะมีเวรมีกรรมอะไรบ้าง ที่เราจะต้องชดใช้หนี้เวรกรรมเช่นนั้นเพราะว่าวัฏสงสารมันยืดยาวไม่รู้ว่าชาติก่อนทำกรรมอะไรไว้บ้างและกรรมอันนั้นจะสนองเราได้อย่างไรเพราะฉะนั้นการสำรวมในกรรมเนี่ยเป็นความจำเป็นว่าทุกคนจะต้องมีการสำรวมให้มากขึ้นโดยที่เราจะต้องอาศัยหลักธรรมคือพรหมวิหารธรรมเนี่ยเจริญกันให้มากก็สามารถที่จะระงับเวรได้ท่านจึงกล่าวว่าการแผ่เมตตาอยู่เสมอๆนั้นเป็นการระงับเวรเป็นการไม่ก่อเวรถ้าไม่มีเมตตาแล้วก็จะเป็นการก่อเวรก่อกรรมซึ่งกันและกันการเจริญกรุณาอยู่เสมอๆนั้นก็ เป็นการไม่นิ่งดูดายเป็นการเกื้อกูลต่อกันเราเจริญมุทิตาก็เป็นการมุ่งหวังความสุขความเจริญของสัตว์อื่นไม่ทำลายซึ่งกันและกันเนี่ยพรหมวิหารธรรมนั้นจึงมีความจำเป็นที่เราจะต้องปลูกฝังกันให้มากที่สุดแต่ว่าเอ่อเราจะทำอย่างไร พรหมวิหารธรรมเนี่ยจึงจะมีมากขึ้นตามลำดับแล้วก็ผลจากเมตตาที่เราแผ่ออกไปซึ่งกันและกันเนี่ยมันจะเกิดผลแก่โลกมนุษย์หรือสังคมส่วนรวมได้ท่านบอกว่า ผู้ที่มีเมตตาอันมั่นคงดีแล้วแม้ว่า เราจะถูกประทุษร้ายจากพวกใจบาปหยาบช้าอย่างไรอย่างหนึ่งก็สามารถที่จะระงับได้พระพุทธองค์สามารถ ตรึงจิตของช้างนาราคีรีได้ ทั้งๆที่ช้างนาราคีรีนั้นตกมันแล้วก็วิ่งจะมาชนพระพุทธเจ้าช้างนาราคีรีนั้นถูกมอมจนเมา แต่ช้างนาราคีรีก็มาหมอบต่อหน้าพระพักตร์ไม่ชนพระพุทธเจ้าทั้งนี้ก็ด้วยเมตตาที่พระพุทธองค์เนี่ยมีอยู่แผ่ไปยังจิตของช้างนาราคีรีก็สามารถให้ช้างนาราคีรีที่ตกมันดุร้ายเนี่ยสงบระงับลงได้ เนี่ยด้วยเมตตาจิตที่มั่นคงถ้าเราจะเอาหลักการปฏิบัติเช่นนี้มาใช้ ในสังคมมนุษย์ของเราบ้างจะได้ไหมเช่นในเวลาเนี้ยภัยรอบบ้านเมืองเราเนี่ยเกิดขึ้นมาก เราเกรงว่าการรบราฆ่าฟันนั้นจะกระทบกระเทือนถึงเราด้วยถึงเพื่อนมนุษย์เราจะแก้ไขมิให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยรบราฆ่าฟันกันได้อย่างไรถ้าเราทุกคนคือหมายถึงว่า จำนวน สาธุชนพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากเนี่ยอย่างพุทธศาสนิกชนในประเทศไทยทั่วทั้งประเทศเราแผ่เมตตา พร้อมๆกันทุกๆวัน โดยแผ่พร้อมๆกันจะเกิดผลดีหรือไม่ แผ่เมตตาไปในสรรพสัตว์ทั้งหมดเนี่ยมันจะสงบร่มเย็นไหมสงครามจะสงบหรือไม่ถ้าเราแผ่เมตตาพร้อมๆกันโดยเรากำหนดกันว่าวันหนึ่งเนี่ย พุทธศาสนิกชนทุกคนจะต้องแผ่เมตตาเช่นเวลาสามทุ่มเรานั่งสมาธิแผ่เมตตาพร้อมๆกันสิบนาทีหรือสิบห้านาทีจะทำให้โลกสงบร่มเย็นลงไหมถ้าเราฝึกจิตให้สูง แล้วก็ทำพร้อมๆกันด้วยอำนาจพลังของจิตเนี่ยคิดว่าคงจะเกิดผลดีบ้าง ถ้าเราทำกันอยู่เสมอพร้อมๆกันเช่นนัดหมายกันว่า เวลาสามทุ่มหรือสี่ทุ่มก่อนที่เราจะนอน เราพร้อมใจกันแผ่เมตตาไปยังสรรพสัตว์แผ่ว่าสัพเพสัตตาอเวราโหนตุอัพยาปชาโหนตุอนีคาโหนตุสุขีอัตตานังปริหรันตุเราแผ่เป็นพร้อมกัน ว่าสัตว์ทั้งหลายจงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยจงอย่ามีความลำบากกายลำบากใจเลยจงมีความสุขรักษาตนยิ่งขึ้นไปเถิดเราแผ่พร้อมกันเนี่ยอาตมาว่าคงจะคงจะได้ผลด้วยอำนาจของสมาธิและอำนาจสมาธิที่เราแผ่ พร้อมๆกันอย่างเนี้ยมันก็คงจะทำให้สังคมมนุษย์นี้น่าอยู่ขึ้นที่มันกำลังเร่าร้อนด้วยภัยสงครามก็จะได้สงบลงถ้าหากว่าเราพร้อมใจกันทำ อันนี้ก็เป็นแต่เพียง คิดแล้วก็ฝากความหวังไว้ว่าถ้าทำกันจริงๆเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่เชื่อแน่ว่าในด้านการปฏิบัติธรรมนั้นถ้าเราจะพิสูจน์ธรรมะกันก็น่าจะทดลองทดลองทำดูเราจะเห็นว่าอานุภาพของพระธรรมนั้น จะมีมากน้อยเพียงใดเพราะถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็จะไม่เห็นอานุภาพของพระธรรมถ้าปฏิบัติแล้วเราก็จะเห็นว่าอานุภาพของพระธรรมเนี่ยมีอยู่ซึ่งไม่มีอานุภาพอันใดในโลกนี้ที่จะยิ่งใหญ่เท่ากับอานุภาพของธรรมะธรรมานุภาพเนี่ยเป็นอานุภาพที่สูงที่สุดและเป็นอานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกแสนยานุภาพยังไม่ใช่อานุภาพที่สูงสุดแต่ธรรมานุภาพต่างหากที่เป็นอานุภาพที่สูงสุดแต่ว่าเราจะ ให้ธรรมะเนี่ยมีอานุภาพขึ้นมาได้ก็ต้องอาศัยผู้ที่ปฏิบัติธรรมะกันมากๆและก็ใช้กันมากๆธรรมานุภาพจึงจะเกิดดีกว่าอานุภาพอย่างอื่นเพราะธรรมานุภาพเนี่ยออกจากจิตใจของเราเองแล้วก็เป็นความรู้สึกด้วยความจริงใจที่มีอยู่กับเราทุกคนผลที่จะได้รับเนี่ยนอกจากตัวเราแล้วก็คนอื่นด้วยอานุภาพอย่างอื่นนั้นยังยังเป็นอานุภาพที่เลื่อนลอยมองไม่เห็นอย่างเราจะอ้างอานุภาพของเจ้าพ่อเจ้าแม่อานุภาพของผีสางเทวดามาช่วยปกปักรักษานั้นก็ยังสู้อานุภาพที่สร้างขึ้นจากจิตของเราเองด้วยเมตตาธรรมไม่ได้เพราะเมื่อทุกคนมีธรรมะอยู่ในใจและก็มีอานุภาพอยู่ในใจแล้วฝึกใจตัวเองใช้อานุภาพในใจตัวเองออกไปเนี่ยอย่างน้อยที่สุดอานุภาพอันนี้ก็ยังปกครองคนได้คนหนึ่งคือตัวเราได้และตัวเราแต่ถ้าอ้างอย่างเลื่อนลอยว่าขอให้อานุภาพเจ้าพ่อเจ้าแม่ขอให้อานุภาพสิ่งนั้นสิ่งนี้คุ้มครองรักษา บางทีตัวเราเองยังไม่ได้รับการคุ้มครองเลยแต่ถ้าเราแผ่ด้วยตัวเราเองอย่างน้อยเราก็คุ้มครองตัวเราได้แล้วว่าเราเนี่ยไม่มีจิตปฏิฆะไม่มีจิตผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรใคร ผู้ที่แผ่ธรรมานุภาพออกไปก็ยังมีเมตตาธรรมคุ้มครองตนเองในเมื่อทุกคนมีการคุ้มครองตนเองตนเองได้ก็เท่ากับธรรมะเนี่ยคุ้มครองได้ทุกๆชีวิตในวิธีสร้างธรรมานุภาพในตัวเองต้องปฏิบัติอย่างนี้ แต่เรามักจะไปอ้างอานุภาพภายนอกตัวเราโดยไม่ปลูกฝังธรรมะในตัวเราเพราะฉะนั้นแม้แต่ตัวเราเองก็ยังไม่ได้รับการคุ้มครองท่านจะเห็นได้ว่าผู้ที่อ้างอำนาจอย่างอื่นมากมายเนี่ยมาคุ้มครองบางทีตัวเองก็ไม่มีอะไรคุ้มครองเลยและตัวเองก็ต้องประสบต่อภัยแต่ถ้าเราอบรมธรรมะขึ้นในใจเนี่ยอย่างน้อยถึงธรรมะไม่คุ้มครองคนอื่นก็ยังคุ้มครองเราซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติธรรม ธรรมะก็ยังคุ้มครองตัวเราไว้ได้มิให้จิตของเราเนี่ยไปประทุษร้ายคนอื่นในวิธีปฏิบัติธรรมะที่จะเกิดผลนั้นต้องใช้วิธีการอย่างนี้และก็เป็นวิธีที่ถูกต้องที่เราควรจะได้ฝึกฝนให้เกิดอานุภาพของ พรหมวิหารธรรมเนี่ย ท่านแสดงเอาไว้ทั้งในด้าน ผลแห่งฌานเพราะว่าฌานนี้มีทั้งรูปฌานและอรูปฌานพรหมวิหารธรรมนี้เป็นปัจจัยให้ถึงซึ่งอรูปฌานได้อรูปฌานนั้นก็คืออากาสานัญจายตนะฌานวิญญาณัญจายตนะฌานอากินจัญจายตนะฌานถึงอากินจัญจายตนะฌานสามารถที่จะถึงอรูปฌานได้ด้วยด้วยผลจากการเจริญพรหมวิหารธรรมสี่นี่เป็นอานุภาพที่เราจะพึงได้จากการเจริญเมตตา พรหมวิหารส่วนผลทางด้านโลกุตตรธรรมนั้น การเจริญพรหมวิหารธรรมเนี่ย จะเป็นปัจจัยแก่โลกุตตรธรรมได้อย่างไรถ้ามีปัญหาถามมันจะเป็นปัจจัยแก่โลกุตตรธรรมเนี่ยได้อย่างไรบ้างเพราะว่า อารมณ์ของพรหมวิหารธรรมนั้นเป็นบัญญัติคำว่าสัตว์เนี่ยเป็นบัญญัตินะสัตวะสัตว์เนี่ยแปลว่า ผู้คล้องอยู่คล้องอยู่ในที่นี้ก็คือคล้องอยู่ในในอารมณ์หรือคล้องอยู่ในวัฏสงสารเราเรียกกันว่าสรรพสัตว์คำว่าสัตว์เป็นสมมุติบัญญัติไม่ใช่เป็นปรมัตถะเพราะฉะนั้น การเจริญเมตตาพรหมวิหารธรรมก็ดีกรุณาก็ดีมุทิตาก็ดีก็มีสัตวบัญญัติเหล่านี้เป็นอารมณ์ไม่ใช่มีปรมัตถะเป็นอารมณ์ในเมื่อจิตเรายังติดอยู่ในบัญญัติ บัญญัตินั้นจะเป็นเหตุให้หลุดพ้นได้อย่างไรถ้ามีปัญหาถามว่าในเมื่อเราเนี่ยแผ่เมตตาพรหมวิหารธรรมไปก็ดีหรือกรุณาก็ดียังมีบัญญัติเป็นอารมณ์เมื่อมีบัญญัติเป็นอารมณ์อย่างนี้เราจะเห็นอารมณ์ปรมัตถ์ได้อย่างไรเพราะว่าบุคคลที่จะ ทำจิตให้หลุดพ้นได้เนี่ยต้องพิจารณาปรมัตถธรรมเป็นอารมณ์ต้องไม่มีอุปาทานยึดมั่นในสัตว์ในบุคคล ในตัวตนทั้งตัวเราและตัวคนอื่นต้องไม่มีความยึดมั่นในความเป็นสัตว์เป็นบุคคล ที่เป็นปัจจัยแห่งโลกุตตรธรรมได้เนี่ยก็เพราะว่าบุคคลที่เจริญพรหมวิหารธรรมอยู่เสมอนั้นชื่อว่า พรหมวิหารธรรมนี้เป็นธรรมที่อุดหนุนต่อสัพพะกัลยาณธรรมคือธรรมอันใดที่เป็นกัลยาณธรรมทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นเจริญขึ้นได้ ต้องอาศัยพรหมวิหารธรรมเป็นผู้อุดหนุน ถ้าหากว่าไม่มีพรหมวิหารธรรมเป็นผู้อุดหนุนแล้วกัลยาณธรรมทั้งหลายเหล่านี้ ก็จะเกิดขึ้นแก่บุคคลไม่ได้เช่นอย่างคำว่าทานคือการบริจาค ทานคือการบริจาคนี้ถ้าหากว่า เราไม่มีเมตตาธรรมเสียแล้ว เราจะบริจาคธรรมบริจาคทานกันได้อย่างไร ก็บริจาคทานกันไม่ได้แต่เพราะเรามีเมตตาเราจึงมีการบริจาคทาน ทำให้เราบำเพ็ญทานได้ ท่านกล่าวว่าพระมหาบุรุษหรือพระมหาสัตว์คือพระโพธิสัตว์ที่สมบารมีธรรมเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นจะต้องมีจิตใจที่เป็นไปโดยสม่ำเสมอและมีอัธยาศัยเกื้อกูลในสรรพสัตว์โดยทนอยู่ไม่ได้เมื่อเห็นสัตว์ทั้งหลายประสบกับความทุกข์จะต้องหาทางช่วยเหลือสัตว์ทั้งหลายให้พ้นไปจากความทุกข์และจะต้องมีความรู้สึกยินดีในความมั่นคงในทรัพย์สมบัติของสรรพสัตว์ทุกถ้วนหน้าจะต้องมีจิต